เจ้าพนักงานรักษากฎหมายของประเทศ
ค่ะ
สถานีตำรวจจริงๆคือสถานีรักษากฎหมายนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อนแล้วเวลานี้เนี่ยคงไม่พูดกันในเรื่องของการปรับปรุงมันเป็นเรื่องของการปฏิรูป
ค่ะ อืม
การปฏิรูปนะฮะปฏิรูปภาษาอังกฤษว่า reform ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
reform reform คือจัดฟอร์มใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เป็นย้ายนู่นจับนู่นย้ายนี่เอาคนนั้นช่วยราชการคงไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันจะต้องปรับโครงสร้างใหม่ เพราะโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันไปไม่ได้ ถ้ายังพูดกันว่าโอ้ยทำงานดีมีประสิทธิภาพอย่างที่รองโฆษกคมช.เมื่อวานออกมาพูด
ค่ะ
ตำรวจตอนนี้ดีทำงานเอาดีก็ประกาศมาเลยว่าไม่ต้องปฏิรูปอะไรอยู่กันดีอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันไม่ดีเลยฮะ นะฮะคนใกล้ชิดใกล้ตัวก็อาจจะพูดอย่างแต่ประชาชนเขาไม่จะรู้สึกอย่างนั้นเลย
เขายังไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นเลย
ก็นอนเฝ้าผมเนี่ยเคยอยู่ <coughs> บางจังหวัดเนี่ยฮะ
ค่ะ
ปลูกส้มเขียวหวานเนี่ยปลูกลงแรงลงทุนมาพอส้มจะออกกำลังจะเก็บลูกได้มีขโมยเอารถบรรทุกมา
อืม
ขโมยทั้งสวนเลยแล้วแกก็อยู่คนเดียวป้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แกก็ยิงปืนลูกซองทั้งคืนเลยนะ
ค่ะ
ขโมยก็ไม่หนีเพราะมันรู้ว่าป้าแก่ๆทำอะไรไม่ได้มันก็เก็บป้าก็บอกว่านั่งไปน้ำตาไหล
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไอ้กลิ่นส้มเนี่ยมันโชยมาเข้าจมูกทั้งคืนเลย
ค่ะ
ก็เก็บไปจนหมดสวน
อืม
ปลูกก็ให้ขโมยเอาไป
ค่ะ
นะเอารถบรรทุกมาขโมยเลยอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไม่มีใครจะจัดการช่วยแกได้เลย นะกฎหมายมีทุกอย่างมีนู่นสารพัดนี่เช่นนี้เป็นต้นหลายๆเรื่องก็เหมือนกันตัวโยเองหรือใครก็ตามเองก็บางทีก็เจอปัญหาอะไรที่มันผิดกฎหมายเห็นอยู่
แต่ไม่สามารถเข้าถึงบริการของตำรวจได้เลย
แต่ไม่อาจจะจัดการอะไรได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมเช้าขึ้นมาก็มีรถขายเงาะทุเรียนมาหน้าบ้านอันนี้ก็ผิดแล้วใช่ไหมฮะใช้เครื่องขยายเสียงขับรถกีดขวาง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็อีกสารพัดสถานบันเทิงนะฮะก็เปิดกันตี 3ตี 4ตี 5สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหายาเสพติดทั้งสิ้นแล้วก็เด็กเยาวชนวัยรุ่นขายตัว สารพัดนะฮะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรตามหูตามตา
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการทุจริตนะฮะสิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งพอเราจะพูดถึงปัญหาตำรวจ
ค่ะ
เราก็จะมาติดที่ว่างบประมาณน้อยขาดแคลนโน่นนี่
อืม
อ้าวก็โอเคก็แหมไม่รู้จะแก้เขายังไงเงิน
ค่ะ
เดือนน้อย นะฮะงบประมาณขาดแคลน ซึ่งมันเป็นความจริงบางส่วนแต่มันไม่ใช่ในภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
ตำรวจไทยนี่มีจำนวนมากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับตำรวจทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามี 220,000 คนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับอัตราส่วนต่อประชากรเนี่ยหารกันแล้วเนี่ยนะฮะหารดูได้ฮะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเย็นอะไร1ต่อ300เศษนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
310ในขณะที่ต่างประเทศ1ต่อ500-600ทั้งสิ้นนะฮะ
อืมค่ะ
ไปดูต่างประเทศนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ย ตำรวจขับรถตรวจตาคนเดียวนะตำรวจต่างประเทศก็ขับรถคนเดียวนะ
ค่ะ
ขับรถคนเดียวครับแต่เขาฟังก์ชันได้ประชาชนนี่เชื่อตัวรีบเลยพอตำรวจเรียกแล้วก็ จะยอมรับนับถือเลย
ค่ะ
นะครับผิดอะไรแล้วก็จะออเดอร์ฟังโดยดี นะฮะทำไมคนเดียวก็ทำหน้าที่ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เราจะไม่เห็นตำรวจเขามากมายเลยนะ
ค่ะ
ตามถนนทาง แต่เวลาเกิดเหตุเข้ามาเร็ว
ใช่ค่ะ
แต่ตำรวจไทยขี่รถว่อนไปหมดเลยแต่เกิดเหตุมาช้า
อืม มาช้า มีเหตุส่ง
ระบบ <laughs> ใช่ไหม
อืมค่ะ
มันสะท้อนอะไรถูกไหมครับพูดถึงจำนวนนะฮะจำนวนตำรวจไม่ใช่พ้นเลิกคิดทันทีฮะข้าราชการประเทศเรานี่มีจำนวนมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็เป็นข้าราชการมาตั้งเยอะแยะตั้งนานมากเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นตำรวจบางคนก็ไม่ได้ทำงานทำการเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะจะเห็นว่ามีคนชงน้ำชากาแฟจัดหาอาหารกลางวันให้กิน
อืม
ต่างประเทศไม่มีนะครับ
ค่ะ
นะฮะไปคุยกับผู้บัญชาการตำรวจตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ยังไม่มีคนเอากาแฟมาให้กินสักแก้ว
อืม
เขาไม่มีคนมารับใช้เป็นบริวารแบบของเรา
ค่ะ
เพราะของเราจัดโครงสร้างแบบทหารพอเป็นนายพลก็จะอลังการละกระเลิกละ
ค่ะ
ต้องมีข้าทาสบริวารนู่นนี่ เพราะนายพลนี่ถ้าเทียบกับสมัยโบราณนี่เทียบพญานะ
ค่ะ
ฮะพญาถ้าพลโทนี่เจ้าพญา
อืมค่ะ
นะฮะโออาไหมฮะไปนั่งไหนก็ เป็นพญานะฮะคนอื่นก็ข้าราชการ C7 C8 ก็มีความรู้สึกว่าแหมมันไม่ค่อยคู่ควรพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันทำให้ประสิทธิภาพของระบบงานนะฮะมันไม่ได้แล้วตำรวจแบบต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวเท่อะไรเหมือนไทยนะฮะ
ค่ะ
เขาแต่งตัวในชุดปฏิบัติการ
อืม
นะฮะก็แบบมอมมอมแมมแมมตามสภาพ
ค่ะ
แต่ ทำหน้าที่ แต่ของเรานี่บางทีเท่เครื่องแบบนะฮะเราต้องคิดในการปฏิรูปตำรวจเนี่ยจริงๆต้องคิดไปถึงแม้กระทั่งรูปเครื่องแบบ
ค่ะ
การแต่งกายนี่มันเหมาะสมไหมถ้าเราไปติดอยู่ว่าแหมมันมาตั้งแต่โบราณ100
อืม
ปีอะไรต่างๆเอ๊ะมันก็ไม่ต้องปฏิรูปอะไรกันทันที
ใช่ค่ะ
ถ้าผมพูดจริงๆนะฮะเครื่องแบบตำรวจปัจจุบันเนี่ยก็มีปัญหาในการปฏิบัติงาน
ค่ะ
จะเห็นตำรวจผู้ใหญ่มาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใส่หมวกเขาเรียกหมวกมาตาลละ
ค่ะ
จะใส่หมวกเบเล่
อืม
นะฮะทั้งที่ผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าแหมใส่หมวกแบบหม้อตาลเนี่ยมันไม่คล่องตัว
ค่ะ
มันต้องหอบหมวกมันวุ่นวาย
ค่ะ
ก็ใส่หมวกเบเล่คล่องตัว แต่ลูกน้อง ผู้ตามชานะความจริงจำเป็นต้องคล่องตัวกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังใส่หมวกหม้อตาลอยู่
อืม
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะสิ่งเหล่านี้มันจะต้องคิดนะฮะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้แต่ว่า มันจะไปยึดติดกับสิ่งเก่าๆไม่ได้
ค่ะ
นะครับแม้ทั้งเครื่องหมายนะฮะทุกวันนี้เราก็เป็นเครื่องหมายโลหะนะฮะตำรวจ
ค่ะ
นะฮะซึ่งจริงก็ร้อนนะฮะหนึ่งร้อนสองเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่อะไรต่างๆก็ไม่ได้เหมาะแต่ในการปฏิบัติการก็ต้องคิดนะฮะตอนนี้เรื่องหนึ่งที่ตำรวจแห่งชาติคิดนะผมก็ได้เขียนได้เสนอ ต้องเลิกเรียกคำว่าตำรวจชั้นประทวน
อืมค่ะ
นะฮะเพราะคำว่าชั้นประทวนนี่มาจากทหาร มีทหารชั้นบัตรสัญญาบัตรทหารชั้นประทวน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันเหมาะเลยฮะที่จะมาเรียกว่าตำรวจชั้นประทวน
อืม ค่ะ
พอเรียกว่าตำรวจชั้นประทวนนี่ประชาชนก็โอ้ยชั้นประทวน
อืมคือไม่ได้ให้การเคารพสักเท่าไร
ไม่เคารพ
ค่ะ
นะชั้นประทวน นะฮะมันเป็นเรื่องที่อย่างเงี้ยจะต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะอันเนี้ยคงจะต้องเปลี่ยนแล้วนี่มันเป็นวาระของการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจะมาคิดเล็กๆน้อยๆไอ้พวกอะไรเล็กไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องคิดในภาพใหญ่นะครับครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาพูดถึงการปฏิรูปตำรวจก่อนปิดเบรกนี้ค่ะท่านอมรินทร์คะมองการ
ครับ
เชื่อมโยงระหว่างตำรวจและนักการเมืองอย่างไรบ้างคะ
ก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเลย
ค่ะ
<laughs> นักการเมืองก็ต้องการตำรวจ
ค่ะ
ไว้ พึ่งพาอาศัย
ค่ะ
นะเป็นหัวคะแนนเป็นคน จัดการอะไรต่ออะไรให้เรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆแล้วก็ตำรวจเขาก็
ค่ะ
นี่ผมหมายถึงตำรวจไม่ดีนะ
ค่ะ
ก็ พยายามที่จะ พูดง่ายๆเกาะนักการเมือง
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะได้ รับการ เลื่อนยศตำแหน่งหรืออะไรต่ออะไรต่างๆนะสิ่งที่นั่นเพราะฉะนั้น มันเอื้อประโยชน์ต่อกันและกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่มีประชาชนอยู่ในใจของคนพวกนี้
อืมค่ะ
นะฮะ ความผาสุกของประชาชนความปลอดภัยของประชาชน หรือความมั่นคงของชาตินะครับเพราะตำรวจก็ต้องมีส่วนในด้านความมั่นคงของชาติด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ทหาร
อืม
หรือแม้กระทั่งประชาชนธรรมดาอย่างผม นะก็ต้องมีส่วนในความมั่นคงของชาติด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เมื่อเราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่า ตราบใดนะครับที่ประชาชนไม่เรียกร้องไม่ตื่นตัวนะ
ค่ะ
อย่างประเทศที่ท่านพูดถึงอย่างนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยตำรวจมีน้อย
ค่ะ
อย่างภรรยาผมเวลาเขา ไปนิวซีแลนด์เนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าไปซื้อของในร้าน นะแล้วยืมกระเป๋าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้
ค่ะ
2 ชั่วโมงกลับมากระเป๋าสตางค์นั้นก็ยังอยู่
อืมค่ะ
เพราะประชาชนเขามีความซื่อสัตย์
ค่ะ
นะฮะเขาถูกอบรมมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะการศึกษาระบบการศึกษาเขาเนี่ยเขาสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า
อืม
อย่างที่ผมพูดเสมอนะทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดนะของประเทศก็คือมนุษย์
ค่ะ
นะครับแต่นี่เราก็จะปฏิรูปการศึกษา
ค่ะ
เพราะเราก็ยอมรับว่าการศึกษาระบบการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยนะหรือวิธีการต่างๆที่ผ่านมาในระยะหลังๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เราก็สงสารคนไทยอ่ะ
ค่ะ
และนี่ก็ดันจะไปเปิด AEC อีก
อืม
นะในขณะที่คนไทยไม่มีความพร้อม
ค่ะ
นะครับ มันก็บรรลัยกันทั้งนั้นนะผมดูแล้วอนาคตประเทศไทยน่าเป็นห่วง
ค่ะ คุณผู้ชมคะในเบรกนี้เราก็พูดถึงภาพรวมของปัญหาของตำรวจในหลายๆมิติกันแล้วนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะเราจะมาพูดถึงการปฏิรูปการตำรวจแล้วก็การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันจะต้องควรปฏิรูปทั้งโครงสร้างและควรจะต้องมีทิศทางการปฏิรูปอย่างไรช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสามัคคีประชาชนอยู่กับดิฉันณัฐศรเลิศเตชะสกุลค่ะวันนี้ก็มารับหน้าที่แทนอาจารย์ฤกษ์หมื่นดาอานนะคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจค่ะอยู่กับแขกรับเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ2ท่านนะคะท่านแรกท่านอมรินทร์คอมันและท่านที่2ค่ะพันตำรวจเอกวิรุฬห์สิริสวัสดิบุตรค่ะ เมื่อกี้ช่วงที่แล้วเราพูดถึงปัญหาของตำรวจแล้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจค่ะในฐานะที่เป็นตำรวจปฏิบัติหน้าที่จนวันนี้เกษียณแล้ว
อืม ครับ อืม
คุณวิรุธมองว่าเอ๊ะการที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยดีขึ้น อยากเห็นตำรวจปฏิรูปเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นจากจุดไหนบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องเริ่ม ตระหนักถึงปัญหาซะก่อน
ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหา แล้วก็มันร้ายแรงด้วย
ค่ะ
นะแต่ถ้าบอกว่าดีอยู่แล้วอย่างนู้นอย่างนี้มันก็ไม่ต้องมาพูดกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้มีอำนาจในขณะนี้นะฮะ ต้องตระหนักตรงนี้ที่
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้คือความสับสน
ค่ะ
บอกว่ามีการปฏิรูปประเทศนู่นนี้ ที่ต้องยึดอำนาจนี่ก็เพราะว่าปัญหาเนี่ยการรักษากฎหมายเนี่ย
ค่ะ
คนจะต้องฆ่ากันอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาถึงตอนนี้บอกว่าตำรวจทำงานดี
ค่ะ
อ้าวก็หมายถึงว่าไม่ต้องปฏิรูปเลย
ใช่ เพราะว่าเมื่อ2 วันวัน2วันที่แล้วเนี่ย
อันนี้งงมาก
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดออกมาพูดว่าตำรวจเขาปฏิบัติงานดีแล้วอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร
ก็อยู่แบบเดิมดีไหมฮะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นักวิชาการหลายท่านพอได้ยินคำพูดคำนี้เนี่ยออกมาพูดเลยนะ อย่างคุณสุรศักดิ์กาตศิลาเมื่อวานออกมาโพสต์ Facebook บอกอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจในชาตินี้มีแอบเซลเล็กเซลเล็กๆด้วย
ครับ ครับ ครับใช่ฮะถูกต้องฮะคืออย่าไปมองผิวเผินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจแบกคนแก่ข้ามสะพานลอยอะไรอย่างนี้ถือเป็นความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะมันคงไม่ใช่นะฮะมันเป็น
ค่ะ
image เราไปเน้นสิ่งเหล่านี้มากเกินไปนะฮะไม่ใช่เนื้อหา
ค่ะ
ไม่ได้มีใคร จะไปคิดตำหนิหรือว่าไปว่าอะไรไม่ดีอะไรนะฮะเพียงแต่ว่า เป็นเรื่องที่ไม่ใช่สาระ
ค่ะ
นะฮะก็ว่ากันไปในการนั่น ต่างประเทศนี้เขาก็เฉยๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าใครอยากข้ามถนนแล้วไม่นั่นขอขี่คอตำรวจข้าม
อืมอืม
บ้างได้ไหม
ค่ะ
นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นปัญหามันยังหมกเอาไว้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างเช่นที่มีการย้ายตำรวจที่นครปฐม10 กว่าคนตั้งแต่ผู้การอะไรต่างๆเนื่องจากมีตำรวจสันติบาลไปถูกยิงตายในบ่อนการพนัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเบื้องหลังของการย้ายเนี่ย อาจจะต่างจากที่แถลงนะแถลงบอกว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะยุ่นนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่ว่ามีตำรวจสันติบาลไปถูกยิงตายในบ่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งมันสะท้อนอะไรหลายอย่างแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา
ค่ะ ค่ะ
นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประเด็นสำคัญต้องออกไปจากมายาภาพแล้วต้องตระหนักถึงปัญหาเหมือนเราจะรักษาโรคเนี่ย
ค่ะ
ต้องยอมรับซะก่อนว่าเป็นมะเร็ง
ใช่ ยอมรับซะก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเพื่อจะได้รักษา
นี่ไม่ยอมรับนี่ฮะ
ค่ะ
นี่ไม่ยอมรับ
อืม
ประชาชนเขาบอกเป็นมะเร็งนะแย่แล้วนะจะตายแล้วนะ
ค่ะ
แต่เขาบอกเอ้ยยังดีอยู่อะไรก็ว่าไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออุปสรรคของการแก้ปัญหาตำรวจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องออกจากมายาภาพเรื่องของ สาเหตุของปัญหาว่ามาจากงบประมาณไม่พอนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความเท็จนะในทัศนะผมนะในฐานะที่อยู่เนี่ย
ค่ะ
การเป็นผู้กำกับตำรวจเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจตอนนี้มีความสุขมากนะฮะ
ค่ะ
ในแง่ของ ตำรวจด้วยกันนี่เขาจะรู้ นะฮะตำรวจที่แย่คือตำรวจที่อยู่ในกรมกองอยู่ในงานเอกสารพวกนี้ที่แย่
ค่ะ
แต่ตำรวจที่อยู่สถานีตำรวจเนี่ย จะเรียกว่ามีความสุขเพียงแต่ว่า ระบบงานเนี่ยบางทีไม่ดี
ค่ะ
นะฮะบางยุคสมัยในเช้าขึ้นมาต้องนั่งฟัง conference จากกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะมันไม่ใช่ลักษณะการบริหารที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะงานตำรวจเนี่ยเขาจะต้องทำงานกับพื้นที่
ค่ะ
หัวใจของงานตำรวจคือต้องรู้จักภูมิประเทศแล้วก็ผู้คน
ค่ะ อืม
คือพฤติกรรมตั้งแต่เกิดนะฮะไอ้เด็กคนนี้มันเกเรพ่อแม่มันนู่นนี่
ค่ะ
มันเคยไปทะเลาะกับใครอะไรแต่ละก็
ค่ะ
จะรับทราบ
อืม
แต่ตำรวจเรานี่ย้ายไปนะฮะย้ายจากกรุงเทพไปอยู่สุรินทร์เงี้ย
ย้ายไปย้ายมา ค่ะ
ไปไหนไม่ถูกเลย
อืม
แล้วจะไปบริหารพื้นที่ยังไงจะไปป้องกันอาชญากรรมยังไง
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงลูกน้องก็ต้องนั่งคอยนั่งปลอบใจหาไก่ต้มให้กินบ้างไข่มดแดงให้กินบ้าง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าห่อเหี่ยว
ค่ะ
หอบข้าวหอบของมาจากกรุงเทพเอาย้ายไปก็ไม่ต้องทำอะไรละนะฮะไปถึงก็นั่งทำใจก่อน
อืม ค่ะ
6 เดือน 7 เดือนปีนึงยังทำใจไม่ได้
อืม
พอจะคุ้นเคยกับพื้นที่ก็เตรียมจะย้ายไปอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
หอบของจะย้ายต่อไปอีก
ค่ะ
มาถึงก็ดูมีไม้ไหมไม้พยุงมีไม้ประดู่อะไรไหมจะหากลับบ้านได้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยโครงสร้างของประเทศนะฮะในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มันผิดในหลายเรื่องนะครับการรวมศูนย์ที่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับว่าการรวมศูนย์มันทำให้เกิดการผูกขาดอย่างเช่นผบ.ตร.เนี่ย นะครับต้องไปดูคดีโน่นนี่ที่นั่นที่นี่เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เลย
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องทำงานเชิงบริหาร
ค่ะ
นะฮะบริหารไปดูนะหมายว่าเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะฮะต้องคนที่รับผิดชอบพื้นที่ต้องมีเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่ไป รองผบ.ตร.ไปจับยาเสพติดที่นู่นที่นี่เอาแล้วผู้บัญชาการมีไว้ทำอะไร
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับก็จับได้ครับ
ค่ะ
และความจริงเนี่ยคนจับเนี่ยมันก็เป็นจ่าในดาบอยู่ไม่กี่คนนะครับผมเคยเห็นบัญชีจับกลุ่มนี่80
อืม
คนนะ
ค่ะ
ยาเสพติดเนี่ยอย่างเคสที่ลำปางเนี่ยเคยเห็นเกือบ100 คน
ค่ะ
เพราะลงชื่อยาวหมดเลยพลตำรวจโทพลตำรวจโท
อืม <chuckles>
แต่ความจริงคนจับนี่เพียงจ่าในดาบไม่กี่คน
ใช่ ค่ะ
ที่ไปเจอข้อมูลเจอเหตุอะไรเข้ามานะฮะสิ่งเหล่านี้มันจะหมดไปเราจะเห็นว่าต่างประเทศที่จะแห่แหนไปจับอะไรแล้วมีผู้ต้องหานั่งแล้วมีนายพลยืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย
อืม ไม่มี
เพื่อออกซีนอย่างนี้เป็นต้นการจับผู้ต้องหามานะฮะมาออกทีวีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องผิดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าให้สันนิษฐานว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ยังมาออกทีวีกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นะฮะนี่คือปัญหาว่าเอ๊ะเราทำกันไปโดยรู้กฎหมายไหมละเมิดเขาหรือเปล่า
ค่ะ
เคร่งครัดในกฎหมายไหมเพราะหัวใจของงานตำรวจนี่คือต้องเคร่งครัดในกฎหมายนะฮะและตัวเองก็ต้องเคารพกฎหมายซะก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ท่านเชื่อไหมครับคุณณัฐสรเชื่อไหมว่า